ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาสู้ซะ นี่แน่อย่านักล่าอสูรเหรอบังอาจทำร้ายพวกเดียวกัน ตายซะเถอะแกอย่าโอ้ยอินจัดอือแตกสิครับเดี๋ยวนะ ผมอีเฮ้ย แตกว่ะ
Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีวันดีนั่นละ กดเลยครับโอ้เย่ตอนนี้อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับ map Demon Slayer นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Demon Hunter Demon Slayer <laughs> เกือบพูดติดลิขสิทธิ์อีกแล้ว โอเคนะครับ ตัวเกมนี้นะครับ ตอนนี้เป็นระบบอัลฟานะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวเกมนี้นะครับ มือถือรองรับแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเข้าเกมเนี่ย มันเขียนไว้เลยนะครับว่า mobile เนี่ยเข้าได้นะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ อารมณ์เหมือนจะเป็นเอ่อคิริโตะ <laughs> หน้าตาเหมือนคิริโตะเลย อ่ามาดูที่การ control คร่าวๆนะครับ ก็จะเดินทั่วไปแบบนี้นะครับ พอกด shift วิ่งเร็วนะครับ ชักดาบออกมานะครับตัว E นะอย่างเท่ ดาบผมเป็นดาบอะไรเนี่ย สีขาวว่ะ สีขาวเทาๆนะครับ เออผมชอบเสียงการชักดาบเก็บดาบมาก แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ แบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะเอ้ย มีคนใช้พลังปาน ไอ้บ้าเอ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห เหล่า hunter หรือเหล่านักล่าอสูรล่ากันเองอย่างนี้เหรอ เถื่อนจัด ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วผมต้องไปตรงไหนครับเพื่อนๆ บ้านเหล่านี้เราคงจะเข้าไม่ได้ อ่า เข้าไม่ได้นะครับ เป็น เป็นแค่โมเดลธรรมดา อ่า ผมต้อง อ๋อ นี่ไงนะฮะ ชายคนนี้มานั่งเมาอะไรตรงนี้ ประเด็นคือหน้าเหมือนเราเลย กดคลิกนะครับ ลองคุยดูซิ เอาบอกถึงชื่อเราใช่ไหม ใช่ครับ XIEXIE ไทยแลนด์ครับ มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะ โอเค อ๋อผมมาเราก็จะพบกับจุดสุ่มเลยเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วคือสปงสปินไม่มี พลังปานอ่ะ เรามาดูที่พลังปานนะครับ ที่เราจะได้จากการสุ่มนะครับ มีปานตะวันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร เป็นแมลงหรือเปล่า มันจะเป็นแมลงนะครับ อันนี้ของพระเอกแน่นอน มันเขียนว่า water นะครับ พลังเอ่อพลังปานน้ำนะครับ หรือปานเอ่ออะไรนะวารีอ่ะถ้าเรียกเราปานวารีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปานอะไรเพื่อนๆ เอ่อ ปานดอกไม้เปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดูจากรูปร่างเป็นปานดอกไม้ rate ในการได้ อู้สามเปอร์เซ็นต์สิบสี่ สามสาม เอาจริงผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยนะครับ ขอเพียงแค่ปานตะวันนะครับ ของรุ่นพี่เคียวจูโร่เท่านั้นเอง อ่า เดี๋ยวผมจะลองเสียเพชรในการสุ่มแล้วกันนะครับ ไม่ใช่เสียเพชรเสีย Robux สิ จัดไปสองร้อยแปดสิบ Robux ก่อนแล้วกันนะครับ คิดว่าดวงไม่ดีนะฮะ ปึ๊บ ครั้งแรกออกครับ อะไรอ่ะ water เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนผมจะได้ อ๋อ ได้พลังปานน้ำ ปานวารี ปานวารีอ่ะ โอเค เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เดี๋ยวเราต้องลองสิ ปานวารี คือบนที่ท่าอะไร ไม่รู้ ใส่ไปครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ย อืมอืมบังอาจรังแกคนที่อ่อนแอกว่าเหรอ นี่เนี่ยเอ้ย ใช้ได้อยู่นะ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาสู้ซะ นี่แน่อย่านักล่าอสูรเหรอ บังอาจทำร้ายพวกเดียวกัน ตายซะเถอะแก อย่า โอ้ยอินจัด อือแตกสิครับ เดี๋ยวนะ ผมมีเฮ้ย แตกว่ะเดี๋ยวผมลองสำรวจโดยรอบก่อนนะครับ อ๋อ นี่นี่ ดูนะครับเฮ้ย เจ๋งว่ะ เลือดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เออ ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าเกิดไม่เพิ่มก็ตายสิครับ อันนี้น่าจะเป็นพลัง เอ่อ จักระของตัวเรานะครับ ดู เดี๋ยวเรามาดู skill คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ skill แรก โอ้ จะเป็นการฟันแบบนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ skill ไม่มี cooldown หรอ เรื่องจริงปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว skill ไม่ อ๋อ มี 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 มันเหมือนแบบว่ามัน cooldown อะแต่มัน มันไม่ได้เขียนไว้นะเพื่อนๆ cooldown แต่ไม่ได้เขียนไว้ เอ้ย เจ๋ง เออ ตัว B ครับ ตัว B นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นท่าอะไรนะ เอ้ย อย่าเอ้ย มันเหมือนจะเป็นปานที่เท่าไหร่อะมันกังหันกังหันอะไรสักอย่างนี้แหละจำไม่ได้นะครับ หากผมแบบว่าไม่ได้สามารถเออพูดชื่อท่าได้แบบถูกต้องก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ โอเค การฟันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปานเอ่อวารีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสุ่มอีกดีกว่านะครับ เออว่ะอยากลองหลายๆปานดู อยากลองหลายๆปานดู ดูดูเหล่านักล่าอสูรล่ากันเอง ดูเดือดจัดเอามา นี่แน่นี่เหล่าล่าอสูรเหรอ นี่เราจะมาล่ากันเองแบบนี้ไม่ได้นะ อยากอินจัดนี่จังหวะนี้เดี๋ยวนะ <laughs> เหมือนฟันลมเฮ้ยเจ๋งขึ้นบ้านเป็นฮัตโตรี่เลย บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วโอ้โอ้อย่าอย่าเลยอย่าเลย อย่าหาทำเลยดีกว่าอะไรที่มันไม่ใช่นะเมื่อกี้โอเคลองสุ่มเพิ่มอีกดีกว่านะครับ เอาจริงๆเราได้ปานเอ่อ water เนี่ยหรือปานวารีนะครับถือว่าเกลืออยู่นะครับเพราะว่าการออกเนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะลองสุ่มอีกทีนึงนะครับ หืม อีกแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่เขียน water เหมือนเดิมอ่าใช่ครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยโอ้ Robux ยิ่งแพงอยู่นี่ขนาดตัวเกมยังเป็นแค่อัลฟานะครับโอ้โห แต่ผมบอกเลยว่าระบบนี้ใช้ได้นะครับ โอเคลองสุ่มอีกทีนึงอ่ะเฮ้ย ได้เดี๋ยวนะปานดอกไม้เหรอโอ้ดีใจดีใจจนพูดไม่ออกเลยครับ ได้แต่พูดไม่ออกโอเค อืมตายครับไหนๆก็ไหนๆนะครับเราอุตส่าห์ได้พลังเอ่อปานดอกไม้มานะครับไม่แน่ใจว่าเรียกว่าปานดอกไม้หรือเปล่านะขอเรียกว่าปานดอกไม้นะครับเพราะว่ามันเหมือนดอกไม้โอเคเรามาดูที่แต่ละ skill เลยนะครับ แต่ละ skill คร่าวๆอ่ะชักดาบออกมานะครับ skill V นะครับจะเป็นการฟันในรูปแบบนี้แบบนี้โอเค ก็มันมันต่างจาก ปานวาลีอยู่ใช่ไหมวะ โอเค skill B ครับ โอ้เป็นการม้วนตัวประมาณนี้เออแต่ผมว่ายังไงปานวารีมันก็ดูเท่กว่าจริงๆนะเพื่อนๆอืมสุ่มใหม่ครับขอปานอื่นได้ไหมฮะตอนนี้ได้สองปานแล้วเออมันเหลืออีกสองปานอ่ะอยากจะรีวิวให้หมดอ่ะดูซิว่าภายในวันนี้จะได้รีวิวครบไหมนะครับเอ้ย ได้อันนี้ว่ะปานแมลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยใช้ได้อยู่นะ เจ๋งจริงดูครับ จ้วงอุ้ยชิดจ้วงแทง step ได้อยู่ได้ทุกรูปแบบโอ้ยเฮ้ยผมยังชอบเอฟเฟกต์การฟันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแตกแล้วจะแตกแล้วกด dash ไม่มี dash ไม่มี Q เลยนี่เนี่ยตีลังกาอือหือดูนะครับแทงจ้วงครับเก็บหมดครับเก็บหมดเดี๋ยวนี่การรังแกคนที่อ่อนแอกว่านี่คือหน้าที่ของเราสินะ เอ้ยอะเอ้ยอะสุดยอดจะตายแล้วเพื่อนๆไม่แม่เจ้าแม่เจ้าโอเค อ่าเดี๋ยวผมหนีก่อนแล้วกันเพราะไม่หนีคือตายแน่นอนงั้นเราก็เข้าสู่ช่วงเอ่อรีวิวนะครับปานแมลงเลยแล้วกันเปิดดาบออกมาครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเครู้สึกยังมีแอบ bug bug อยู่นะเนี่ยเพื่อนๆอ่าสำหรับ skill V นะครับไปครับแบบนี้อ่าจะเป็นการพุ่งไปพร้อมกับมีแมลงอย่างนี้เหรอเออว่ะอ่ะจริงเมื่อกี้ผมเดินนะหรือว่าถ้าไม่เดินมันจะไปเองไหม อ่ะพุ่งมีความพุ่งแต่รู้สึก slow slow อ่ะเพื่อนๆอารมณ์เหมือนผมเล่นเอ่อ The Matrix อยู่เลย อ่ะกด skill B นะครับ skill B ก็ม้วนตัวตีลังกาแล้วก็แทงอย่างนี้เหรอฮะอืมใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้ปานเดียวที่เรายังไม่มีนะครับก็คือปานตะวันโอ้ยเดี๋ยวผมมาโผล่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ที่เดิม โอเคมีชายผู้เลือดน้อยอยู่ตรงนี้โอ้พี่แกดำเมี่ยมมาเลยฮะ ยังกับเป็นอสูร อ่าจุดซุ่มอยู่ไหนครับพี่ เดี๋ยวนะเหมือนว่าผมจะมาเกิดอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะเนี่ย จริงจังปะเนี่ยเฮ้ย มาเกิดอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยโอ้ไก่โข โอเค อ๋อตรงนี้ตรงนี้อ๋อเหมือนผมจำได้ว่าตรงนี้จะเป็นที่สุ่มดาบนะครับผมไปเห็นเออเขารีวิวมาตรงนี้จะเป็นที่สุ่มดาบใช่ไหมตรงนี้นะครับจะเป็นที่สุ่มปานหน้าตาเหมือนเราเลยขอสุ่มอีกทีนึงได้ไหมฮะอยากได้ปานตะวัน คือตอนนี้มันมีครบทุกปานแล้วไงเออจะได้ตั้งปกคลิปว่ารีวิวครบทุกปาน <laughs> เออเอาคอนเทนต์เอ้ย water อีกแล้วเอาทำไม water สุ่มอีกทีนึง water เอ่อสุ่มอีกทีนึง อ่ะ ได้แมลงอีกแล้วสุ่มอีกทีนึง เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ มันเป็นดอกไม้อะเพื่อนๆ โอ้เก็บเก็บไว้อีกอืม เอาจริงเดี๋ยวนะผมเริ่มลังเล ตอนนี้มันเสียไปสามร้อย Robux แล้วนะเมื่อกี้ สามร้อย Robux แล้วนะเกมจะเป็นอัลฟาอยู่นะเมื่อกี้ เอ่อเพื่อปานตะวันนะครับ ผมจะโอ้โห แม่เจ้า ตังอยู่ไหน อ่าเดี๋ยวนะ กดซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ยได้ห้า spin เหรอเฮ้ย เอ้ยไม่ได้แม่เจ้าประมาณสี่ร้อยเกือบห้าร้อยแล้วนะครับก็ยังไม่ออกปราณตะวันให้ผมเลยนะคือ สามเปอร์เซ็นต์ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนๆโอเคได้ปานวารีมาก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมเก็บหนึ่ง spin ไว้เนี่ยจะมาลองสุ่มดาบนะอันที่จริงผมพอใจกันนะฮะกับดาบสีขาวจึกกระดุยนี่แล้วนะครับแทบไม่ต้องสุ่มเลยโอเคไหนๆเราก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับหนึ่ง spin นะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าสีดาบเนี่ยมันเอ่อมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับดาบที่เราใช้อยู่อุ้ยเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอสีขาว ธรรมดาอะไรเงี้ยเราเป็นคนบริสุทธิ์เอาเดี๋ยวนะ ตอนแรกมันเหลือหนึ่งไม่ใช่เหรอเพื่อนๆ มันหายไปไหนเดี๋ยว เอาเอาเอาแค่หนึ่งครั้งเท่าไหร่ สามสิบห้า เลยเหรอ ตังค์ไม่มีเลยพี่ โอเค สรุปคือไม่ได้สุ่มนะครับ ถือว่าตัวเกมก็ดีพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มดาบ เอาจริงๆไม่ได้สุ่มนะครับ หมดไปส่วนใหญ่นะครับ สี่ห้าร้อย Robux กับจุดนี้เลยนะครับ ไม่ใช่จุดนี้สิ กับไอหมอนี่เลยที่หน้าตาเหมือนกูนะครับ ก็ได้ปานครบทุกปานนะ ยกเว้นปานตะวัน ถ้าไม่นับปานตะวันที่มีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ โอเคนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ถือว่าดีพอสมควร และเป็นอยู่ในช่วงอัลฟานะครับ มือถือก็เล่นได้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ใต้ลิงก์คลิปชั่นตัวนี้เลยนะครับผม และอย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์นะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วนะ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว วันนี้สวัสดีครับ